Vlad and Niki.
อร่อยจัง โอ้
อร่อยอ่ะ
คริสเตียนคริสเตียน
เปล่านะผมไม่ได้กินอ่ะ
กินบะหมี่อยู่ใช่ไหม
เปล่าฮะ
โกหกใช่ไหม
เปล่าฮะ
ให้ดูมือนี่สิ
เออ
โทษทีนะคริสบะหมี่ของลุงคนเดียว ส่วนคริสได้ซีเรียลนะ
จริงด้วย
โอ้ โอ้คริส มาทำอะไรตรงนี้
กำลังทำพาสต้าอยู่ฮะ
งั้นเราทำพาสต้าสีรุ้งไหม
โอเค
ไปกันเถอะ
ฮึบ
คริสเคยทำพาสต้าจริงๆไหม
แต่ว่าผมไม่เคยทำเลยนะคะคุณลุง
งั้นเรามาเรียนทำพาสต้าจริงๆกันเถอะคริส
โอเค
ลุยเลย
ฮะ
โอ้ทางนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสทำพาสต้า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการทำพาสต้ากัน ดูสิใช้ของเยอะแยะเลยแล้วก็วัตถุดิบ อย่างแรกเราจะต้องล้างมือซะก่อนนะ
สะอาดแล้ว พร้อมยังคริสจะทำพาสต้าแล้วนะ
โอเคฮะ
เริ่มกันเลย
งั้นก็เริ่มตอกไข่เลย แล้วก็ใส่น้ำมัน
ต่อไปเราต้องคนให้เข้ากัน โอ้เก่งมากคริส
พอผสมให้เข้ากันแล้ว ทีนี้นะเราก็คว่ำเลย แล้วก็นวดแป้งพาสต้าเข้าด้วยกัน แบบนี้เขาเรียกว่าโดไงล่ะ
เรียบร้อยแล้วฮะ
แต่ต้องพักแป้งไว้ก่อนนะโอเคไหม
ระหว่างรอแป้ง
เราจะต้องทำซอส โดยมีเจ้าพวกนี้
มาเลยคริส นี่เป็นวัตถุดิบของเรามะเขือเทศชีสโหระพาพาสลีย์กระเทียมพริกไทยและเกลือ
มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะทุกคน
ไปกันเถอะ
คุณลุงฮะเสร็จแล้ว
เยี่ยมเลยคริสต่อไปใส่สมุนไพรเช่นใบโหระพาโอเคนะ
ซอสของเราใกล้จะเสร็จแล้วได้เวลาไปที่เตา
ทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับต้มซอสมะเขือเทศ
คุณลุงฮะได้แล้วครับ ทีนี้ก็ได้เวลาของน้ำมะเขือเทศฮะ
เติมซอสมะเขือเทศเลย
ขอลองกินหน่อยฮะ
ได้เลย
อร่อยจังฮะ
ระหว่างที่รออยู่นั้นเราก็มาทำเส้น
โอเคถึงเวลารีดแป้งให้เป็นเส้นพาสต้าแล้วนะ
ครับ
โอ้คริสดูสิวงกลมเป๊ะเลยตัดครึ่งกันดีกว่า
ทีนี้การที่จะทำให้แป้งบางลงต้องใช้เครื่องทำพาสต้า ได้เวลาทำให้เป็นเส้นแล้วนะ
โอ้
ว้าวดูสิ
เฮ้ยเกือบจะได้แล้วล่ะ เอาล่ะได้เวลาต้มเส้น
คุณลุงฮะผมได้แล้วล่ะครับ
ระหว่างที่รอต้มเส้นอยู่นั้นได้เวลามาทำลาวิโอลี่ นี่ยังไงเลยจ๊ะ ไส้ของเราใส่ชีสแล้วก็พาสลีย์ ใส่ไส้ลงไปที่แป้งพาสต้าที่เราทำไว้เมื่อเช้านี้เลยนะ แล้วทีนี้ก็ห่อ เอาแล้วทำให้เป็นรูปร่าง แล้วก็ทำให้เป็นลวดลายตรงนี้
คุณลุงฮะมาต้มกัน ทีนี้ก็รอ4 นาทีฮะ
ถูกต้องเลย
ระหว่างนั้นพาสต้าน่าจะได้เลยนะ ทีนี้ก็เอาขึ้นมาจากนั้นก็ผสมซอส คนเลยน่ากินจัง
โอ้ดีจังเลยฮะ
นั่นแปลว่ามันสุกแล้วนะเอามาวางบนซอสมะเขือเทศเลย
คุณลุงฮะผมอยากกินจังเลยอ่ะโอ้ดีจังฮะดีจัง
โอเค
ได้เวลาชิมกันแล้วเลยจ้ะทุกคน
โอเคถึงเวลาที่จะ
กินนะ
กิน
ทานได้อร่อยนะ
เด็กๆตอนนี้พวกเธอรู้วิธีทำใช่แล้วเป็นวิธีอร่อยๆที่ใช้เวลากับครอบครัว
อร่อย สนุกจังเลยนะคะวันนี้
ใช่เลย
อ๋อ เฮ้ยรู้แล้ว เรียบร้อย
สวัสดีครับนี่สำหรับคุณครับ สำหรับคริสเหรอ
ใช่แล้วฮะ
โอเค
ดาดา อ่าฮะ เฮ้ยขนมฉันน่ะ เย้ ฮ่าแตงโม ใครกินของฉันเนี่ย เฮ้ยไม่ ผีเหรอเดี๋ยวฉันทำเป็นผีให้เองโอ้ เอ๊ะ ผี ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนฉันเองนี่นายกินขนมแล้วก็แตงโมของฉันเหรอฉันอยากจะไปแกล้งคนอื่นได้เลยไปแกล้งคุณลุงกัน เรียบร้อยโอเคใส่เลยโอเค ไม่อันนี้ได้หรือเปล่าอ่ะไม่อันนี้ล่ะไม่ เอาไปเร็ว อ๋อ อาฮะ
เออ นี่แปลกจัง ฮะอีกแล้วเหรอ ฮะ นั่นคืออะไรนะ นั่นคืออะไรนะ แปลกจัง หืม อืม เหรอคริส อริส นั่นพวกเธอเหรอ ว้าวไม่ ว้าวว้าว
ผมเองนะ
ฮะ อะไรนะคริส อริส โอ้โหเด็กๆพวกเธอเองมันสำคัญเสมอที่จะหัวเราะได้ด้วยตัวเองและมันสนุกอยู่เสมอ
โอ้ย อ้าวนี่มันวงล้อวิเศษนี่นา โอ้ตกไปที่ไหนเนี่ยหมายความว่ายังไงคูณ วัสดีฉันชื่อคริส โอ้ หวัดดีอ้าวหวัดดี
โอ้กาแฟ เฮ้นั่นกาแฟของฉัน นั่นกาแฟของฉันไม่นั่นกาแฟฉันไม่นั่นของฉันของนายไม่ใช่ของนาย
โอ้ย เอาละตาฉัน อะไรอ่ะทอร์นาโดเหรอ ไม่นะ เฮ้ยมันไปแล้วเหรอ
ฉันคิดว่างั้นนะ
เฮ้ยงั้นไปดูเถอะ ตาฉันแล้วนะ โอ้ อุกกาบาต
ยุย
ทาดา ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นยานอวกาศกัน ไม่กดปุ่มหน่อยสิ
เรียบร้อย
อะไรนะ
โอ้ย
ถ้าอย่างนั้นหมุนต่อ
เฮ้หมายว่ายังไงอ่ะฮะ ร่มเหรอ
ฟู
เย้ สีเหรอ
สีเหรอ
สีมาแล้ว
เอ๊ะได้อย่างนั้นหมุนต่อ
ได้เลย
ไดโนเสาร์เหรอ
ว้าวไปเร็วเข้า ไปกันเลย เย้ว้าวว้าว
หอ
เย้ได้แล้ว โอ้สนามเด็กเล่นเหรอดีจังเลย เย้ สนามเด็กเล่น เฮ้ยสนุกจังเลย งั้นหมุนต่อเลยนะใช่ ตัวใหญ่ตัวเล็กเหรอ เย้ เฮ้ยช่วยพวกเราด้วยฮะ ช่วยพวกเราด้วยฮะ
ไงเด็กๆพวกเธออยู่ไหน
ช่วยผมด้วยครับคุณลุง
เล็กและใหญ่โอเค
ว้าย1 2 3เย้ เฮ้ยไปเร็วเข้า No, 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 no. เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะวงล้อหายไปแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่านะ นี่ไง